โอ้โหแม่น้ำสวยงามมากเลยครับไกลสุดลูกหูลูกตาเลยพี่น้องเอ้ย เป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่นะครับอีกที่หนึ่งของอำเภอกันทรลักษ์นะครับตอนนี้พระเขามาเรานะครับผมโบก วิวสวยนะครับผมโบกสะบัดพัดสะโบก <laughs> นี่พร้อมธงชาติสปป.ลาวนะครับซึ่งผมไปเที่ยวมานะครับเอาติดตั้งแต่ไปแล้วครับยังไม่ได้ออกเลยนี่เราก็กาง ออนนิ่งของเรานะครับผมเรียบร้อยลมพัดเย็นสบายครับผมพี่น้อง เนี่ยชีวิตของครูใหญ่ยาวชีวิตหลังเกษียณครับ โอ้โห
นี่แจ๋วเลย
เยี่ยมเลยครับพี่น้องเอ้ย
โอเค
นี่ชีวิตครูใหญ่ยาว
ดูก่อนท่านทั้งหลายดูก่อน
โอ้ นี่กินหมดงี้คิดดูใส่เข้าไปหมดเลย เนาะ
เดี๋ยวก่อนโชว์ก่อน
1 กิโลครับผมเนื้อติดมันอย่างดีเลย
ได้
คำใหญ่ๆเลยโตๆเลยเนาะ อร่อยน้ำจิ้มอร่อยมากครับ
วันนี้จะพามูมูไปเที่ยวหลายครั้งแล้วไม่ได้ไปสักทีนะลูกเนาะ วันนี้ได้ไปมีโอกาสได้ไปแล้ว เตรียมตัวเตรียมตัว
วันนี้ครับจะพามูมูไปเที่ยวด้วยครับเพราะว่าหลายครั้งแล้วเขาผิดหวังมากเลยนะเสียความรู้สึกนี่เขารู้เลยว่าเราจะไปไหนนะครับผมวันนี้ไม่ผิดหวังครับ ไปด้วยลูกไปด้วยไป มาขึ้นรถเร็ว ขึ้นรถเร็วขึ้นรถเร็วไป ขึ้นเร็ว กระโดดเร็วกระโดดกระโดดกระโดดเร็วกระโดดเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วขึ้นรถเร็ว นี่นี่นี่ขึ้นรถเร็ว
ขึ้นไม่เป็นคันนี้ขึ้นคันนี้ยังไม่เคยขึ้น
คันนี้ขึ้นไม่ได้
มันสูง
ไป ไป เดินทาง ครับตอนนี้เราอยู่ที่วงเวียน ที่ศาลหลักเมืองครับศาลหลักเมือง มาทำไมนะครับเราจะมาเอา เนื้อย่างนะครับเนื้อย่างเกาหลีครับผม ซึ่งอยู่บริเวณนี้เนาะ ก็จะเอาไปกิน ครับวันนี้ หน้าร้านนะครับโอเค เดี๋ยวเข้าไปกิน ตอนนี้ผมพาเจ้า FJ มานะครับผม ไปเที่ยวนะครับไปเที่ยว แล้วก็จะมาเอาหมูกระทะครับผมเขาบอกว่าร้านนี้อร่อยนะครับจะลองดูอร่อยแค่ไหนนะครับ นี่อันนี้เจ้าของตลาดครับนี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เจ้าของตลาดครับอันนี้นะ
<laughs> สวัสดีครับ
ครับผม
ลูกค้าขายดีครับผมร่ำรวยใช่
ขายดีเนาะ ดีใจกับเขาด้วยเนาะมันว่างมา นิดหนึ่งแล้วเนาะตอนนี้ก็คงจะเต็มนะตลาดเรา
อ๋อใช่ลูกค้าเยอะแยะ
โอเคครับผม ครับผมนี่ มีหลายอย่างครับ หมูกระทะเอาเลือกเลย พร้อมเอาเลย นี่มีหมดนะครับผม มีไม่หมดนะครับ เต็มไม่ใช่มีหมดนะครับ มีกุ้งมีหอยมีปลาหมึกนะครับผมกุ้งตัวใหญ่ ๆ เลย เนาะ เดี๋ยวผมจะไปถามดูว่าขายยังไง ทำเวลานิดหนึ่งนะครับผม ร้านนี้ชื่อร้านอะไรครับผม
ชื่อร้านเจอกันหมูกระทะ
ครับยินดีต้อนรับทุกคนหรือว่าบางคน
ทุกคน
ทุกคนเนาะราคาเริ่มตั้งแต่
กิโลละ240 บาท
40 บาท150 บาทก็ไม่ได้
ไม่ได้
โอเค อ่ะจัดเลยจัดเลย นี่น้ำจิ้มนะครับ อยากจะกินแบบไหนร้านใหญ่ครับร้านใหญ่ เต็มไปหมดเลย นี่กำลังจัดเตรียมครับผม เนี่ยมาแล้วลูกค้าโต๊ะหนึ่งแล้วครับผม นี่โอ้โหหมดเลยครับผมถาดนี้หมดเลยนะครับ พอแล้วพอแล้วลูกพอแล้ว พอแล้วโอเค ครับผมกินเนื้ออยู่แล้วครับผมไปชั่งดูเท่าไหร่ เติมได้แถมได้นะครับ เจ้าของร้านใจดีครับน้ำซุปซื้อ1แถม3เหมือนกันครับผมหรือซื้อถาม3แถม1ไม่รู้ นี่กำลังกุลีกุจอยนะครับ เราก็ต้องรีบนะครับ เพราะว่าไปถ่ายทำถ้าพระอาทิตย์ตกดินแล้วมันจะถ่ายทำยากนะครับผมมันมืด ตอนนี้นะครับเราได้ ว่าไปจะกินหมูกระทะนะครับ ไปเจอเนื้อครับผมมนุษย์กินเนื้ออยู่แล้ว เอาเนื้ออย่างเดียวเลยครับผมกินจุ่มลวกกินก็ได้ครับ เนื้อไม่จำเป็นต้องย่างนะครับ เนี่ย
กินสดๆเลย
เจอของโปรดเลย จริงๆแล้วเนื้อนี่ห้ามถูกไฟครับผม เนี่ยวันนี้ก็มี คุณมูมูมาด้วยนะครับ อยู่ด้านหลังเนาะ
โอ้
รอ ดีอกชอบใจเล
ดีใจไหมลูกดีใจไหม
ย ทุกครั้งนี่นะเขาจะกระวนกระวายเราจะไปไหนนะครับน่าสงสารมากเลย วันนี้ก็เลยชดเชยให้นะโมโม่
แต่งเสื้อผ้าใหม่ไม่ได้รู้เลย
โอ้โห โมโม่
ไปแน่
โอเค
ป๊าไปแน่
นี่เส้นทางที่เราจะไปครับผม อีกสักครู่ก็ถึงแล้วเป้าหมายอยู่ไม่ไกล นะครับเราจะพาเจ้า FJ55 นะครับผมจริงๆแล้วมันน่าจะรุ่นเดียวกับโน่นแหละเจ้ารถหนังขายยานั่นแหละนะครับผม นานมากเลยนะครับจนเขาปลดระวาง จนนะครับผมไป ประมูลมานะครับประมูลมานะครับ แต่ก่อนเป็นรถผู้อำนวยการตอนนี้ก็มาเป็นรถของครูใหญ่ยาวนะครับโอเค ครับผมเจอกันที่เป้าหมายเลยครับ ครับเส้นทางที่ตรงไปก็คือไปศรีสะเกษนะครับผม อีกสักประมาณสัก50 เมตรเราจะเลี้ยวซ้ายเข้าไปเป็นถนนที่เขาทำ รอบหนอง นะครับผมเป็นถนน เขาจะทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวครับผมโอ้โหไม่ได้มานานแล้วครับผม
อื้อหือ
ทำสวยเลยทำสวยเลย
นี่สวยแล้วเนาะ
นี่ก็แดดจะส่องหน้าหน่อยนะครับเราจะพาท่านขี่ไปเรื่อยๆก่อนนะครับว่าไปดูว่าเราจะตั้งแคมป์ตรงไหนนะครับอยู่ด้านขวามือนั่นก็เป็นหนองน้ำ น้ำเยอะเลยตอนนี้น้ำยังเหลือเยอะนะครับผมโอเค เดี๋ยวขี่ไปเรื่อยๆนะครับโอ้น้ำเต็มเลยพี่น้องเอ้ยสวยเลยทีนี้ นี่ถนนก็สวยครับผม สายแคมป์น่าจะมาที่นี่เลยครับทีนี้ โน่นเห็นไหมครับน้ำเต็มเลย
โอ้พระอาทิตย์
เดี๋ยวแดดส่องหน่อยนึงครับแดดส่องตาหน่อยนึงเนาะ
พระอาทิตย์กำลัง เต็ม
ผมจะพาขับไปดูเรื่อยๆก่อนนะครับว่าเราจะตั้งแคมป์ตรงไหนตอนนี้
เขาที่เราเห็นทางโน้นคืออะไรนะ
นะ
ภูฝ้ายใช่ไหม
ใช่ใช่
ภูฝ้ายขุนหาญเหรอโอ้ สวยมากเลยนะเนี่ยดูดูตอนนี้บ้านผู้คนก็เยอะเลยเนาะ เนี่ยกำลังมีบ้านมีอะไรออกมาข้างนอกแล้วเนี่ย โอ้โห
เข้าไปก็บ้านคนเต็ม
เนาะ
เข้าไป
โอ้โหที่กว้างเหมือนกันเนาะ
โอ้ในที่สุดเราก็เจอแล้วครับผมสายแคมป์เรา
โอ้สายแคมป์ดีมากเลยนะตรงนี้เนาะ
เนี่ย ริมน้ำนะครับจอดริมน้ำเลยพี่น้อง
สวยด้วย โอ้โห
เอ้ยไปอีกสักนิดนึงนะ
ดูที่มันเรียบๆหน่อย
นี่แหละนี่แหละ
โอเคไหมโอเคไหม
โอเค
โอ้โหได้ที่ปักหลักแล
พอดี้เลยครับพี่น้องเอ้ย
ว
นี่คือที่ใหม่นะครับแหล่งท่องเที่ยวโอ้น้ำเต็มเลยพี่น้องเอ้ยสวยเลยทีนี้ นี่ถนนก็สวยครับผม สายแคมป์น่าจะมาที่นี่เลยครับทีนี้ โน่นเห็นไหมครับน้ำเต็มเลย
โอ้พระอาทิตย์
เดี๋ยวแดดส่องหน่อยนึงครับแดดส่องตาหน่อยนึงเนาะ
พระอาทิตย์กำลัง เต็ม
ผมจะพาขับไปดูเรื่อยๆก่อนนะครับว่าเราจะตั้งแคมป์ตรงไหนตอนนี้
เขาที่เราเห็นทางโน้นคืออะไรนะ
นะ
ภูฝ้ายใช่ไหม
ใช่ใช่
ภูฝ้ายขุนหาญเหรอโอ้ สวยมากเลยนะเนี่ยดูดูตอนนี้บ้านผู้คนก็เยอะเลยเนาะ เนี่ยกำลังมีบ้านมีอะไรออกมาข้างนอกแล้วเนี่ย โอ้โห
เข้าไปก็บ้านคนเต็ม
เนาะ
เข้าไป นี่คือเต็นท์หลังคาเรานะครับผมนั่นคือออนนิ่งนั่นเอง นะแต่มันพูดสโก้เลยจริงๆแล้วก็ผ้าปูธรรมดานี่แหละครับผมโอเค เดี๋ยว คือเสาด้านข้างมันครับผม
ดูคนมีความสุข โอ้ยดู โมโม่มีความสุขมากเลย อากาศเย็นมากเลย อากาศเย็นมากเลย เก้าอี้น้อย
เหมาะมากเลยครับผม ได้หนารถเต็มๆนะโอเคครับ ตอนนี้เรามาถึงที่แล้ว เราจะชักธงขึ้นแล้วครับผม อีสานนะครับ เอกลักษณ์ของเราก็คือผ้าขาวม้านะครับผม เราจะเสียบเข้าไปข้างหน้ารถนี่เลย มาดูที่นี่ นี่เราเตรียมมาไว้เรียบร้อยครับผม นี่เตรียมการไว้เรียบร้อยครับ เสียบเข้าไปตรงนี้ครับ จบเลยครับผม เห็นไหมครับ นี่คือคนอีสานครับ ผ้าขาวม้าพี่น้อง
พระอาทิตย์กำลังสวยฉะนั้นเนี่ย ลมแรงลมแรง โมโม่โมโม่จ๋า เดี๋ยวเจ้าคุณปู่ คู่กับพระอาทิตย์
ลมแรงลมแรง
ลมแรงมากเลย
กางออนนิ่งเรียบร้อยนะครับผม จริงแล้วเสร็จตั้งนาน เพราะว่าสายมันขาดนะลมมันแรง ตอนนี้ก็ให้คุณบุษรินครับ เตรียมสถานที่นะครับ นี่เราเอาอะไรมาบ้างนะครับ ช่วยจานไว้
เราต้องอุ่นไว้สักนิดหนึ่ง
เนาะ
ฝุ่น
เห็นไหมครับพระอาทิตย์โอ้โหพี่น้องเอ้ยสวยงามมากเลยนะ นอนอันนี้ก็พาเจ้ามูมูนะครับมา เดินเล่นนะครับตอนนี้โอ้โห คงจะมีความสุขมากเลยครับตอนนี้ เป็นไงโมโม่ สนุกไหม เจ้ามูมูนะครับผมโอเคลูกโอเคโอเคโอ้เปื้อนหมดเลยเปื้อนหมดเลยเปื้อนหมดเลย เนี่ย ตอนนี้พระเขามาเรานะครับผมโบก วิวสวยนะครับผมโบกสะบัดพัดสะโบก <laughs> นี่พร้อมธงชาติสปป.ลาวนะครับที่ผมไปเที่ยวมานะครับเอาติดตั้งแต่ไปแล้วครับยังไม่ได้เอาออกเลยนี่เราเอากาง ออนนิ่งของเรานะครับผมเรียบร้อยลมพัดเย็นสบายครับผมพี่น้อง เนี่ยชีวิตของครูใหญ่ยาวชีวิตหลังเกษียณครับ นี่ โอ้พี่น้องเอ้ย ชีวิตไม่มีอะไรมากมายครับ มนุษย์เราก็คง แต่ละคนก็ไม่ถึง200 ปีครับ100 กว่าปี ถ้าอายุยืนจริงๆนะครับผม จริงๆแล้วมันไม่ถึงแล้วครับ อย่างเช่นวันนี้ก็ข่าวคุณหมออะไรเป็นโรค มะเร็งปอดครับผม โอ้พี่น้องเอ้ยอายุ30 กว่าปีเท่านั้นเอง ชีวิตก็ นะจบแล้ว นะ
ลงแล้ว
ตอนนี้คุณมุตลินกำลังเตรียมตัวนะครับอยู่ข้างรถ เอาน้ำเย็นๆก่อนสักแก้ว นะเราก็เตรียมมาอยู่ นิดหน่อยก็จะก่อไฟนะครับกิน จิ้มจุ่มหมูย่างนะครับเนื้อย่างนะครับผมนี่ มูเล่นเต็มที่เลยครับผม
ลุยเต็มที่เลยโคลนเต็มเลย
ไปเล่นน้ำเล่นตมมาเลยเนี่ย
โอ้
ได้ออกจากบ้านเนาะ
ยดีใจได้ออกนอกบ้านเหรอลูกนะ
วันนี้ได้ออกมาด้วย
ไม่ใช่กลับด้วยไหมนี่มันมอมแมมรถหมดเลยเนี่ย
เห็นเขามีความสุขเราก็มีความสุขแล้วเรามีอยู่3ชีวิตเท่านี้แหละครับผม
ล้าเหรอล้าเหรอลูก
นี่
โอ้โห แม่จะพามาตกนะ
พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน สวยงามเลยครับพี่น้องเอ้ย มา3ชีวิตครับวันนี้ เนาะ
มาก
เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะครับ
สุดยอด
ซึ่งอยู่ใกล้ๆบ้านเราเอง ผมโชคดีมากเลยนะครับมีน้ำมี สถานที่สวยๆ
ต้องขุดใหม่นะ ไม่ต้องกลัวเรามีที่ปิด
มันต้องแสนรู้ด้วยครับผม แสนรู้หรือรู้เท่าทันมัน ก่อไฟกินเนื้อย่างครับผมจิ้มจุ่ม โอ้โห หมูมูอาหารหมูมูครับวันนี้อาหารหมูมู เต็มเลยนะ อร่อยไหม มอมแมมหมดเลยหมูมู นะครับผม นอนคนที่ให้อาหารนะครับแต่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรครับไม่ค่อยจะถูกกันนะครับ แต่ผมไม่ค่อยได้ให้อาหารนะครับแต่เขาก็ยังรักผมเหมือนเดิม เนาะเพราะผมเกิดปีหมา แหมโอ้โหสายแคมของเรานะครับ ฟ้าสีทองผ่องอำไพ <laughs> เราจะเป็นใหญ่ในแผ่นดิน <laughs> นอน ผ้าขาวม้าเรานะครับผมโบกปลิวไสวเลย เนี่ยวันนี้ก็เจ้าโตโยต้านะครับ แลนด์ครูเซอร์ FJ55 นะครับผม พามาเที่ยวนะครับ เปิดงาน ชอบหน้าเขาครับผมหน้าสวยมากเลยนะ เนี่ยเขาเรียกว่าหน้าหนูหน้าหนูนะครับผม นี่ริมน้ำเลยครับริมน้ำไฟเริ่มติดแล้วครับพี่น้อง ติดแล้วเราก็จะบรรเลงเพลงนะครับผม คือจิ้มจุ่มครับจิ้มจุ่ม หมูกระทะ
เนื้อวันนี้เป็นเนื้อ
เนื้อวันนี้กินเนื้อครับผม
ลวกนะ
ลวกเนื้อกิน
ย่างไม่อร่อยต้องลวก
ลวก บรรยากาศสวยงามอีกแล้วครับพี่น้องเอ้ย เป็นไฟ แบตเตอรี่ครับไฟแบตเตอรี่ นี่ ทำขาตั้งก่อนโอเคก่อน ไม่ใส่นั่นเข้าไปเลย บวก ทางนี้ครับผมบวก ลบครับผม ลบดำ มา โอ้โห
นี่แจ๋วเลย
เลยครับพี่น้องเอ้ย นี่ชีวิตครูใหญ่ยาว เริ่มแล้วครับพี่น้อง เริ่มจะ หาอะไรเข้าไปสู่วังสะพุงแล้วเนาะ <laughs> เนี่ย วันนี้มีหมูกระทะนะครับผม ใส่น้ำซุปนะครับเนี่ย ชุดหนึ่งก็สองคนคนละ200 บาทถือว่าโอเคครับพี่น้องเนาะ ตกไป400 กว่าบาทได้เบียร์หนึ่งขวด นี่นั่งกินบรรยากาศชิวๆ เนาะนอนโอ้ยพี่น้องเอ้ย สวยงามอีกแล้ว เนาะ เรากำลังจะกินหมูกระทะกัน พร้อมนะครับสายแคมเราสายแคมนะครับสายแคม
ดูเนื้อดูเนื้อ แคมปิ้ง
เนื้อ1ถุง1 กิโล
300 โลกว่า โลละเท่าไหร่240เนาะเขาขายเป็นชุด
240 แต่เราเหมาเลย
ถาดนั้นเป็นของเราเลย
ใช่
<laughs> แล้วเขาก็ทำใหม่
เจอเนื้อคิดว่ามีแต่หมูนะครับผมเพราะว่า หมูนี่มันจะถูกกว่า เนื้อจะแพงกว่า
โอ้โหดูก่อนท่านทั้งหลายดูก่อน
กินหมดนี้คิดดูใส่เข้าไปหมดเลย เนาะ
เดี๋ยวก่อนโชว์ก่อน
1 กิโลครับผมเนื้อติดมันอย่างดีเลย
เนื้ออย่างงามเลยนะนี่
โอ้โหพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
นะ
ดูสิคะ
ฟูนๆเลยฟูนๆเลยครับผมเต็มเลย
พูนเต็มๆเลยนะเนี่ย
โอเค อีกสักหน่อยก็เข้าไป กองไฟนะครับผม
เทหินเลยเนาะ
ก่อนจะกินน้ำเก๊กฮวยนะครับต้องมีน้ำแข็งด้วยถึงจะอร่อย โอเคในห้องรอให้น้ำเดือดนะครับผม เราก็มาดื่มน้ำเก๊กฮวยครับผมตามจอกอีกแล้วเนาะ
รสชาติซ่า
สุดยอดเลย หายเหนื่อยเลยนะเราทำงานหาเงินมา ก็กินเนี่ยแหละครับผมกินเที่ยวนี่แหละครับผมไม่ได้หาเก็บหารวยอะไรหรอกเนาะสองคน หาได้ก็เอามากินเนาะกินแล้วก็ เที่ยวไปกินไปเรื่อยๆ
เทียมไปบนไป
โอ้โหพี่น้องเลย กินน้ำเจ๊กฮวยทีไรคิดถึงตุ๊กอีกแล้วตุ๊กเอ้ย <laughs> กินฮอดเด้อตุ๊กเด้อ วันนี้ก็ เนื้อนะครับเนื้อจิ้มจุ่มครับผมจิ้มจุ่ม ฟูนๆเลยฟูนๆเลยพี่น้องเอ้ยนี่ รอแต่น้ำเดือดครับรอแต่น้ำเดือดเนาะ เดี๋ยวน้ำจะเดือดแล้วเนาะ
ใจเย็น
รอน้ำเดือดจากนิดนึง บรรยากาศครับผม
ผักตัดถาดผักเป็นถาด
โอเค พี่น้อง สุกแล้วครับพี่น้องเลย เนี่ย น้ำก็เดือดนะครับเนื้อก็ร้อนสุกแล้วใส่จานมา เดี๋ยวจะพาเขาไปที่อำเภอวังสะพุง <laughs> เนื้อครับเนื้อจริงๆแล้วไม่ต้องย่างนะครับผมลวกกินได้เลยเนาะ
มันจะหอมถ้าย่างมันจะหอม
เนี่ยถ้าย่างมันก็หอมเนาะ
ถ้าเราลวกมันก็ได้อีกรสหนึ่ง
เนี่ย
มันก็ได้คนละรสอ่ะเนาะ
รถมอเตอร์ไซค์รถยนต์เหรอ
แล้วแต่เราชอบไง คนอาจจะชอบแบบลวกอะไรเงี้ยมันก็ได้คนละแบบได้คนละ feel เนาะ
มา นี่
มาแล้วบ้านมาแล้ว
อ๋อ กินทีนี้
กิน
กินได้ก็ต้องกินครับผม เดี๋ยวเขาไปเคาะข้างโรงแล้วจะกินไม่ได้แล้วเนาะ ตอนนี้กินได้กินเข้าไป สุกแล้วครับพี่น้องเอ้ยทีนี้เนี่ย นี่ สุกแล้ว
อย่างอร่อยเลย
เตรียมเรียบร้อยครับผม
เนื้อเนื้อเนื้อ
นะครับผม ก่อนจะกินนะครับเราต้องกินน้ำจิ้มฮวยก่อน นี่ <laughs> นะ ก็เจริญอาหารครับน้ำจิ้มฮวยเนี่ยว่าเรากินเข้าไปมันก็จะช่วยย่อยนะครับผม ทำให้อาหารอร่อยขึ้นครับผมทำให้อารมณ์ดีขึ้น
อารมณ์ไม่ดีก็ไม่ได้กิน แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บหลาย นัดพบเจอกันต้องเจอกันบ่อยแล้วนัดพบเอ้ย
นี่ครับผม นี่ร้านนัดพบนะครับผม
ร้านนัดพบ
น้ำจิ้มอร่อยอร่อยครับ
อร่อย
นี่
รสชาติแซ่บหลาย
คำใหญ่ๆเลยโตๆเลยเนาะ อร่อยน้ำจิ้มอร่อยมากครับผม
มันจะเปรี้ยวหวานๆเนาะ แซ่บๆ เปรี้ยวหวานๆแซ่บๆ
สำหรับ ท่านใดชอบเนื้อนะครับผม โอเคเลย เนาะเนื้อนี่ เส้นครับผมเส้น ตักน้ำจิ้มใส่น้อยเนี่ยราดไป เนี่ย
นุ่มปาก
โอ้พี่น้องเอ้ย
ทานด้วยกันนะคะทุกคน จับจับ
ผักตามเข้าไป
จับ มามามา ทุกคนทานด้วยกันน้ำลายแตกแล้ว <laughs> อร่อยสิท่า
เนี่ยคำใหญ่ๆโตๆเลย
สักคำ ใหญ่ใหญ่ใหญ่
โอ้โหพี่น้องเนี่ย แซ่บ แซ่บหลาย โอเค คลิปนี้นะครับผม เรามากินบรรยากาศ อยู่ใกล้ๆบ้านเราเนี่ย ทำให้ตัวเองมีความสุขก็โอเคแล้วครับ มีความสุขครับผม